ลืมรหัส Wi-Fi ทำยังไงดี ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราสามารถย้อนดูรหัส Wi-Fi ที่เคยเชื่อมเอาไว้ได้ หลายคนคงจะเคยใช่ไหมล่ะคะ เวลาที่เราอยากจะเชื่อม Wi-Fi กับอุปกรณ์ใหม่ แต่เราดันลืมรหัส Wi-Fi ไปซะแล้วอ่ะ ไม่ได้จดไว้ซะด้วยสิ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราสามารถย้อนกลับไปดูรหัส Wi-Fi ที่เคยเชื่อมเอาไว้บน iPhone และ Android ได้ ทำแบบนี้เลย สำหรับ iPhone ให้เข้าไปที่การตั้งค่า กด Wi-Fi กดแก้ไข แล้วก็สแกนหน้าหรือใส่รหัสผ่าน ระบบก็จะแสดง Wi-Fi ที่เราเคยเชื่อมต่อเอาไว้ทั้งหมด อยากจะดูรหัสผ่านของ Wi-Fi อันไหน ก็กดที่ตัว i ที่อยู่ด้านหลังของ Wi-Fi นั้น แล้วก็จิ้มไปที่รหัสผ่านได้เลย ก็จะเห็นแล้วว่ารหัสผ่านคืออะไร เราก็สามารถกดคัดลอกเพื่อนำไปส่งต่อได้ด้วยนะ สะดวกมาก ส่วนวิธีย้อนดูรหัส Wi-Fi ทั้งหมดที่เคยเชื่อมไว้บนมือถือ Android ทำได้ง่ายๆ แบบนี้เลย ขั้นแรกให้สไลด์แถบควบคุมลงมา กดค้างที่ Wi-Fi แล้วให้กดตรงฟันเฟืองด้านขวาของ Wi-Fi ที่ต้องการดูรหัสผ่าน แล้วก็กดแชร์ จากนั้นก็ใส่พินหรือสแกนนิ้ว ก็จะได้ คิว อาร์ Code ให้อุปกรณ์อื่นสามารถสแกนเพื่อเข้าใช้ Wi-Fi นี้ได้ หรือจะกรอกรหัสผ่านก็ดูตรงนี้ได้เลย และต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะ ว่า Android แต่ละรุ่นอาจจะมีเมนูที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อย สามารถลองไปปรับใช้ดูได้ค่ะ เท่านี้ก็สามารถดูรหัสผ่าน Wi-Fi ที่เคยเชื่อมเอาไว้ทั้งหมด บนมือถือ iPhone และ Android ได้แล้ว สะดวกมาก ไม่ต้องจำ ไม่ต้องจด ไม่ต้องไปขอรหัสผ่าน Wi-Fi ใหม่ และใครมีเทคนิคดีๆแบบนี้อยากจะมาแชร์ให้กับไอสึก็มาแชร์ได้ที่โซเชียลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ และคราวหน้าไอสึจะมีเทคนิคอะไรดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆคนอีก ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ